ว่าฝากเคาะหน้าจอ2ที แล้วไปฟังเหตุผลที่ควรมี Lighter ใน ID กันค่ะ 1. ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นน้องสาวหรือว่าลินนะคะ ก็คือแบบว่าความสูงเรากับ Lighter จะห่างกันมากนะคะ เพราะว่าเราจะตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ แบบนี้ 2. บทสนทนาความสัมพันธ์ที่ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าจีบกันชัดๆ นี่มันจีบกันชัดๆเลยไม่ใช่เหรอคะ 3. วอลเปเปอร์สุดจึ้งที่ไม่ว่าจะดูยังไงก็เป็นท่าเสีย หมายถึงท่าเลิศๆแบบว่าคนหล่อเท่เขาก็ต้องนั่งกันแบบนี้แหละเนาะใช่ไหมหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นคือถอดแว่นด้วยทุกคน ถอดแว่นด้วยค่ะกุยเดสเน่ลายกระแสมไป คือแค่ความหล่อก็เป็นเหตุผลที่ควรมาเล่นแล้วนะคะ รีบมาเล่นกันก่อนที่ตู้จะไปนะคะ หรือว่าจะรอเมียบีก็ได้นะ